ฉันเกิดเป็น เม็ดทราย จะถมกายเป็นทางมวลชน
เอาจริงๆ เธอคนนี้ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนักแสดงนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ค่ะ แม้มีกำหนดการแจ้งสื่อ แต่ว่าซีนใหญ่ของพิงกี้ สาวิกา ไชยเดชที่เซอร์ไพรส์ขึ้นเวทีร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ Kitty the Killer นะคะ อีหนูอันตราย ก็เรียกเสียงรัวชัตเตอร์กระหน่ำเลยค่ะ เพราะนานมากแล้วที่ไม่ได้ยินเสียงร้องสดๆแบบนี้นะคะ โดยภาพยนตร์ที่พิงกี้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ เป็นผลงานของผู้กำกับนะคะลีทองคำซึ่งพิงกี้เคยร่วมงานด้วยจากเรื่อง The Maid สาวรับใช้ และได้ร้องเพลงประกอบให้นะคะ ซึ่งในฐานะนักแสดงหญิงออกปากว่าไม่ค่อยได้เห็นหนังบู๊ไทยที่ผู้หญิงแสดงนำบ่อยๆ แถมภาพยนตร์จะได้ไปฉายไกลถึงนิวยอร์กด้วย เลยร่วมลุ้นไปด้วยว่าหนังไทยปีนี้เนี่ยจะคึกคักสักแค่ไหนค่ะ ขณะที่นักแสดงตัวหลักของเรื่องเห็นคนนี้ก็บอกยี่ห้อบู๊ดุดันนะคะ เต๋าสมชายค่ะ ประสบการณ์แอคชั่นโชกโชน แต่ปกติบู๊กับวัยเดียวกันเท่านั้น ไม่เคยต้องมาร่วมงานกับนักแสดงสตันท์เด็กตัวจิ๋วมาก่อนนะคะ ถามว่าพี่เต๋ากลัวอาถรรพ์ไหมสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนะคะ พี่เต๋าพูดติดตลกเลยว่าเลี้ยงลูกตัวเองยังยากกว่าค่ะ ส่วนทีมงานนักฆ่ารุ่นจิ๋วนะคะ นอกจากนางเอกพลอย พลอยไพลินตั้งประภาพรที่เปิดนักแสดงตัวหลักเพิ่มมาอีก สาม คน ไล่อายุจากพี่คนโตนะคะ ไกด์สุธินา น้องคนกลางออมคำนันชนกค่ะ แล้วก็น้องคนสุดท้องเพลงคีตพัฒน์นะคะ ที่บอกว่าตอนถ่ายทำหนังอายุแค่ เจ็ด ขวบ จนตอนนี้ เก้า ขวบเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เห็นเล็กพริกขี้หนูแบบนี้นะคุณผู้ชม ทั้ง สาม คนเขาขอขิงเลยค่ะ บอกว่าฉากแอคชั่นในเรื่องเนี่ย พวกหนูใช้อาวุธจริงทั้งหมดนะ ทั้งฟันดาบยิงธนูแสดงหมดเองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์และแทบไม่ได้ใช้สตันท์แมนผู้หญิงหรือว่า stand-in เลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกของสามสาว แต่ก็อยากให้สมจริงที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ safety ในกองถ่ายถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ
หลักๆเลยหนูมองว่ามันคือโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นหนังแอคชั่นโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆ พี่นึกออกไหมในในเมื่อเราได้โอกาสนั้นมาเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้ทุกอย่างมันสมจริงมากที่สุดค่ะ
ก็เป็นการจุดประกายเหมือนกันนะคะทำให้เหมือนแบบว่าคนมองว่าอาการบู๊การที่เล่นหนังบู๊หรือว่าแอคชั่นแอคชั่นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เหมือนแบบเจ็บเจ็บตัวเราจะแบบต้องอะไรต่างๆ แต่ว่าคือมันมันทำให้รู้สึกว่าเรามีพลังเหมือนเหมือนอ่าเหมือนนักมวยหญิงหรืออะไรเงี้ยค่ะ บางคนที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำให้เขาแบบมีฮึกเหิมมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นเราก็คล้ายๆกัน แล้วก็อยากจะแบบเพราะอย่างตัวออมพอได้เล่นฉากใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าสนุกสนุกมากเราสนุกมากที่ได้เล่น ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเราจะเจ็บ <laughs> ใช่
เหนื่อยแต่สนุกคุ้มค่ามาก
เหนื่อยแต่สนุกมันคุ้มจริงค่ะ
ก็สองสองฝ่าย คุณแม่ครับขอให้เล่นได้ไหม <laughs> มาด้วยก็แบบเฮ้ยเล่นได้ไหมก็เนี่ยใช่คือ safety ก่อนอันดับหนึ่งคือ safety อันดับสองคือสนุกไม่อยากบอกยาวๆแต่มันแค่เท่เฉย ผู้ชายเราเบื่อแล้วจอห์นวิกอะไรแบบนี้มันเบื่อแล้วผู้หญิงมันเท่กว่าตอนนี้ที่แบบเป็นนักฆ่าเด็กๆสาวฝึกนักสาวมาเป็นนักฆ่า เนี่ยคำนี้มันมันมันเท่มากอาอยากทำหนังแค่เท่ๆเฉยๆให้คนไทยชม
Kitty the Killer นะคะเป็นภาพยนตร์ไทยร่วมทุนสร้างกับมาเลเซียค่ะ นอกจากฉากบู๊ที่ใช้คนแสดงจริง อีก part ของภาพยนตร์ยังมีการผสมผสานแอนิเมชันแบบการ์ตูน comic แนวแอคชั่นเข้าไปด้วยนะคะ ตามที่ผู้กำกับเนี่ยแหละค่ะเขาอยากทำอยากลอง ซึ่งขนาดที่รายชื่อนักแสดงคนหนึ่งที่มีผลงานร่วมกับต่างประเทศบ่อยๆ ก็คือรุ่นอาวุโสที่สุดในเรื่อง คุณปูวิทยาปานศรีงามนั่นเอง และเป็นอีกคนที่เคยร่วมงานกับผู้กำกับลีทองคำจากภาพยนตร์เรื่องบึงกาฬมาแล้วนะคะ
ก็เป็นบทที่ยากประมาณ